เพื่อนๆจ้าวันนี้ชาวบ้านยายกบเข้ามาเปิดน้ำให้ไหลเข้าสระหมู่บ้านแล้วพี่น้องจ๋ากำลังน้ำกำลังมาพี่น้องก็บ่ทันได้แรงเนาะปกติถ้ามาจะไหลเต็มท่อเลยเด้เพื่อนๆจ๋าจะไหลเต็มท่อเลยแต่อันนี้ยังไหลค่อยๆอยู่เดี๋ยวยายกบจะพาเพื่อนๆไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปดูอีกฝั่งหนึ่งว่าน้ำมันไหลมาจากไหนเพื่อนๆจ๋าไปกันเลยจ้า ไปกันเลยเนาะเรามาดูกันพี่น้องยายกบก็เดินพาเพื่อนๆมาชมพี่น้องจ๋ามาชมที่บอกว่าถ้าเวลาน้ำเต็มท่อแล้วมันจะมันจะนี่เนาะพี่น้องเนาะมันจะสวยงามพี่น้องเนี่ยเขาก็เปิดมาจากตรงนี้เนาะพี่น้องจริงๆอ่ะมันจะเปิดลงท่อเลยพี่น้องจ๋าแต่ว่ามันมีท่ออยู่แต่ว่ามันบ่เต็มเนาะยายกบจะบ่ลงตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อมันชันยายกบจะพาเพื่อนๆเดินอ้อมมาทางนี้พี่น้องจ๋าดูน้ำน้ำกำลังมาเต็มเพื่อนๆน้ำกำลังมาเต็มเด้พุ่นนะที่ยายกบให้ดูนู้นจะเห็นด่างเขียวๆผ่าด่างผ่าเขียวเขากันอันกันป่าเนาะพี่น้องเนาะกันป่าตอนนี้น้ำกำลังมาพี่น้องจ๋าน้ำก็บ่ใสเด้เพราะว่าน้ำมาจาก อ่าคลองยาวหลายหมู่บ้านนะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นผาด่างเขียวๆบ่พี่น้องจ๋านั่นแหละเนาะจะไหลมาหลายกิโลได้นี่พี่น้องจ๋าหลายกิโลโอ้ยงามเนาะอันท้องฟ้าสะท้อนกับผิวน้ำงามพี่น้องจ๋านี่ก็จะมายาวมายาวมาแต่เมื่อวานนี่เขาก็พากันมาขุดเนาะพี่น้องเนาะเขามาขุดแต่เมื่อวานนี่ตอนค่ำเลยพี่น้องจ๋าที่ยายกบบอกว่าเขามายืมจอบยืมจกบ้านยายกบเนาะก็มาขุดออกพี่น้องเขาขุดท่อออกพี่น้องจ๋าเขาขุดท่อออกนะเพื่อนๆเห็นบ่ท่อ พี วี ซี ใหญ่ๆปกติมันไหลช้าพี่น้องมันไหลช้าเขาก็เลยมา ขุดให้ดินมันเปิดกว้างเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าน้ำมาเต็มพี่น้องจ๋าขาดเลยเด้นี่ขาดพังทลายลงไปใหญ่กว้างเต็มปากท่อเอาบ่อยู่เลยเด้เพื่อนๆเดี๋ยวยายกบเบนกล้องให้เบนกล้องให้เพื่อนๆได้ดูฝั่งทางนี้เนาะพี่น้องนั่นเนาะพี่น้องจ๋าปกติจะไหลเต็มสองเต็มน้ำจะเออตรงนี้เลยเด้พี่น้องนี่ตรงแอ่งตรงแอ่งท่วมท่อนี่มันจะพุ่งแบบและอย่างแรงเลยเด้เพื่อนๆมันจะพุ่งอย่างแรงเลยเนาะแต่ว่านี่เขาน้ำมันยังมาค่อยอยู่พี่น้องจ๋าน้ำมันยังบ่ล้นยังบ่ล้นคลองเนาะพี่น้องเนาะน้ำยังบ่ล้นคลองก็เลยก็เลยยังบ่อันได้เต็มปากท่อแต่ปกติไปทางนู้นน่ากลัวมากเลยเด้พี่น้องจ๋าถ้าน้ำไหลเต็มปากท่อนี่เนาะพี่น้องเนาะก็เริ่มเขาก็เริ่มเปิดน้ำก็เริ่มไหลมาเลยพี่น้องน้ำเริ่มไหลมายิ่งถ้ามีฝนตกลงมาอีกก็ยิ่งจะน้ำยิ่งจะเอ่อขึ้นมาพี่น้องจ๋าเอ่อขึ้นมานี่เลยนี่หล่นคลองน้อยนี่แหละพี่น้องหล่นคลองน้อยนี่แหละอันก็เขาก็มาใส่ด่างอยู่ได้พี่น้องนี่เขามาใส่ด่างเพื่อนๆเห็นบ่น่ะเห็นด่าง ด่างหรือว่ามองเนาะพี่น้องนะเห็นนั่นลักไม้ไผ่ที่เพิ่นใส่ไว้พี่น้องจ๋าในรูปอาจจะบ่เห็นที่เป็นขวดลอยอยู่นั่นพี่น้องนะที่เป็นขวดลอยน้อยๆอยู่นั่นมีแต่เขาใส่ด่างนี่นะพี่น้องเขาใส่ด่างดักก็จะได้เป็นพวกปลานิ่นปลาขาวน้อยปลา ตะเพียนเนาะพี่น้องเนาะปลาตะเพียนน้อยปลาขาวน้อยอะไรนู่นมีแต่ด่างเด้พี่น้องจ๋ามีแต่เข้ามาใส่ด่างกันเต็มเลยที่ขวดขวดลอยอยู่นั่นพี่น้องขวดลอยอยู่นั่นบ่แม่นขวดพลาสติกไหลมาน้ำน้ำเด้เพื่อนๆจ๋ามีแต่ขวดที่เขาใส่ด่างกันไว้เนาะพี่น้องเนาะเขาใส่ด่างใส่นู่นใส่นี่ไว้พี่น้องรอมาดักปลานี่ก็ก็บ่ได้ออกมามองเขาว่าเขาได้กันบ่เนาะพี่น้องจ๋าตอนเช้าน้ำก็จะไหลอยู่แบบนี้พี่น้องจ๋าเขาก็จะปิดอีกที่ก็ตอนพุ่นแหละตอนน้ำเต็มสระแล้วพี่น้องจ๋าน้ำเต็มสระใหญ่แล้วเขาถึงจะมาปิดปากท่อตรงนี้ไว้เด้อเพื่อนๆเด้อตอนนี้น้ำมาเต็มสระแล้วพี่น้องจ๋าน้ำมาเริ่มเข้าได้เป็น น่าจะอีกแค่สี่วันห้าวันก็เต็มเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าน้ำมันไหลช้าปกติสามวันสี่วันก็จะเต็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ยายกบก็มาถ่ายให้เพื่อนๆชม ดูพี่น้องสวยความสวยงามของน้ำพี่น้องถ้ายายกบเดินไปจนสุดนี่พี่น้องจ๋าสวยเด้แต่ว่ายายกบบ่เดินนกเหนื่อยพี่น้องเอาแค่นี้แหละเนาะ